สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเรามาแกะกล่องแล้วก็มาทดลองใช้นะคะเพราะเซตใหม่นะคะที่แบบว่าพิมเชื่อว่าหลายๆคนต้องแบบ ชอบใช้ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโด่งดังโด่งดังนะคะ กับน้ำเหนียวตบหน้าเพียๆอะไรอย่างนี้นะคะ คือเจ้า Hada Labo นี่เองค่ะ ตอนนี้เนี่ยเซตนี้สีแดงนะคะมาถึงประเทศชาติเราแล้วนะคะ หลังจากที่หลายๆคนไปแบบตามไล่ล่าหามาจากฮ่องกงสิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรทั้งหลายนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นเซตสีแดงเป็นเซตที่ผสมเรตินอลนะคะหรือวิตามิน A นั่นเองนะคะ เพราะนั้นถ้าอยากทราบว่า 3 ชิ้นนี้มีอะไรยังไงบ้างก็ติดตามชมในวิดีโอนี้ได้เลยนี้นะคะ
3 ชิ้น
ก็จะมีชิ้นแรกนี้นะคะ คือขวดแบบนี้เนี่ยชัดเจนมากนะคะปุ๊บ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 นะคะอันนี้จะเป็นโลชั่นนะคะ ขนาดบรรจุ 170 ml นะคะ อันที่2นี้ที่เป็นแบบขวดนี้อยู่ในกล่องนะคะ ตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นรอยประถึงเวลาก็เอาเล็บจิกจึกเข้าไปนะคะแล้วค่อยบึงเปิดขึ้นมาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือเป็นปิดซีลไว้อย่างดีนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่เคยมีใครเปิดกล่องมาก่อนนะคะ เปิดมาแน่นอนเป็นขวดนี้ ขวดนี้เป็น essence นะคะ อัตรานี้นะคะ ขนาด 30 ml นะคะ 30 ml นี่เป็น essence แล้วก็ในลายเดียวกันนะคะ ชิ้นสุดท้ายกล่องก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน เป็นแบบว่าเป็นรอยประเราเล็บจิกปึ๊บลงไปนะคะ แล้วก็งัดขึ้นมาเพราะเขาซีลไว้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นครีมแพ็ค ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นครีมธรรมดานะคะ แต่จริงๆแล้วพอเปิดมาใช้ว่าเป็นครีมแพ็คนะคะ เพราะข้างหน้าเขียนไว้เลยนะคะว่าเป็นแพ็คครีมนะคะ ขนาดบรรจุอันนี้ 50 ml ด้วยกันนะคะ ก็คือในลายนี้เนี่ยมีด้วยกัน 3 ตัวนะคะ โดยลำดับการใช้ใครที่อาจจะยังไม่เคยใช้หรือว่ายังใหม่กับ Hada Labo แล้วยังไม่เคยลองมาเลยเนี่ย ของเขาเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องแบบ essence อะไรอย่างเงี้ยต้องมาก่อนเซรั่มต้องมาก่อนนะคะ แต่ของเขาเนี่ยคือจะต้องตบหน้าด้วยนี่ก่อนนะคะ เจ้าโลชั่นนี่เสร็จแล้วค่อยมาตามด้วย essence แล้วก็ปิดท้ายด้วยครีมแพ็คอันนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแน่นอนนะคะ ตามสไตล์ว่าพิมจะอ่านให้ฟังนะคะว่าเขาบอกถึงสรรพคุณอะไรไว้ยังไงบ้างนะคะ เพราะเวลาเราซื้อของอะไรมาพิมแนะนำว่าอ่านสักนิดก็ดีเนาะเป็นอย่างน้อยเป็นความรู้รู้ว่าเราอะไรมาแปะหน้าอะไรมาโดนตัวเราอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยคือเป็นรุ่น Retinol Lifting and Firming Cream นะคะ เป็นครีมเป็นบำรุงผิวหน้าเพื่อกระชับและลดเลือนริ้วรอย เพราะนั้นพิมเชื่อว่าชุดสีแดงเนี่ย สีแดงเพลิงมังกรอะไรประมาณนี้นะคะ คงจะเหมาะกับอายุรุ่นดิฉันนะเพราะแต่ก่อนนี้เนี่ยมันจะมีสีฟ้าสีขาวอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งสีที่พิมใช้เนี่ยก็คือสีขาว เพราะสีขาวเนี่ยเป็นสีที่ ช่วยเติมความชุ่มชื่นนะคะ เติมน้ำให้กับผิวสำหรับสีฟ้าสำหรับ whitening นะคะช่วยทำให้ผิวขาว พอมาเป็นชุดสีแดงนี้เนี่ยเลยเป็นชุดที่แบบว่าช่วยทำให้แบบผิวกระชับแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเนี่ยพิมว่าน่าจะเหมาะกับอายุมากนิดนึง10 กว่า ไม่ต้องใช้รุ่นนี้ก็ได้ใช้สีขาวสีฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะ สีแดงน่าจะนะคะเหมาะกับรุ่นป้าก็อ่ะเขาบอกว่า ช่วยลดเลือนริ้วรอยให้ดูตื้นขึ้นด้วยเรตินอลวิตามิน A นะคะ มีคอลลาเจนเพิ่มความยืดหยุ่นยกกระชับผิว และปกป้องริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และยังมี super hya Acid นะคะ ก็คือใครเคยใช้ไฮยามาสแล้วเขาเรียกกันสั้นๆไฮยาไฮยาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นมาส hyaluronic acid นั่นเองค่ะ ช่วยเติมความชุ่มชื่นอย่างล้ำลึกนะคะ สู่ผลลัพธ์ที่เปล่งปลั่งอ่อนเยาว์ เหมาะกับทุกสภาพผิวไม่ก่อความระคายเคือง ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้ำมันแร่น้ำหอมและสีนะคะ ซึ่ง รุ่นเดิมที่เคยใช้สีฟ้าสีขาวอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆอะไรแบบนี้ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นที่แต่งกลิ่นนะพูดงั้นแล้วกัน เปิดแบบนี้เลยนะคะ เป็นกลิ่น <laughs> ไม่รู้จะให้ดูได้ยังไง เดี๋ยวมันจะต้องหกมาแน่เพราะมันปริ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวใช้วิธีกระชอกมาให้ดูดีกว่า คือกลิ่นเขาเนี่ยจะเป็นแบบ คือกลิ่นของส่วนผสมเลยค่ะ เวลาที่พิมใช้เช้าและเย็นเนี่ยนะคะพิมจะใช้แล้วแต่ตอนเช้าพิมจะใช้สัก3หยด ตอนเย็นพิมใช้สัก5หยด คือเรียกว่าเอาให้ฉ่ำฉ่ำโบ๊ะไปเลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้น้ำใสๆ แต่ว่าเขาจะไม่ได้หนึบเหนียวเหมือนกับสีขาวสีฟ้านะคะ เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบถึงขั้นอย่างนั้น ก็เรียกว่า สบายๆนะคะ ลื่นๆ เพราะว่าหลังจากที่ทา3ชั้นแล้วเนี่ย มันก็คงจะ หนาทีเดียวนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าบางทีเราเองเนี่ยเราทาเราไม่ได้แค่3ตัวหรอก มันจะมี skin care ชิ้นที่ 4 5 6 7 8 9 10 ไล่เรียงไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนนะคะ หลังจากล้างหน้าเสร็จคุณก็ตบด้วยตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาลง essence โดยที่ essence ของเขาเนี่ย เช่นกันไม่มีกลิ่นนะคะ พิมจะปื้ดลงที่หลังมือนะคะ เป็นเส้นเป็นสีออกสีเหลืองๆ เช่นนี้ แล้วก็เนื้อนะคะ ซึมเร็วทีเดียวใช้ได้ แล้วก็พอหลังจากลงไปเนี่ยผิวนุ่ม เนาะ ใช้ได้เลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปกติเวลาพิมลง essence เนี่ยนะคะ ของหลายๆยี่ห้อบางทีแบบเราลงครีมหรืออะไรพวกเนี้ย เคยไหมที่เวลาพอแตะปุ๊บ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 เนี่ย แล้วมันรูดไม่ไป เพราะว่ามันหนึบจัดอะไรพวกนี้นะคะ แต่อันนี้เขาจะไม่เป็นนะคะ นี่คือสามารถที่จะลูบแล้วก็ดึงไปตามจุดต่างๆ ได้ค่ะอย่างเช่นสมมุติพอลงนี้ปุ๊บก็พยายามไล่ครีมให้แบบมันได้ให้มันไปได้ทั้งทั่วทั้งหน้านะคะ อันนี้จะเป็นเจ้า essence 30 กรัมนะคะ มาถึงอันสุดท้าย อันนี้เป็นอันที่น่าสนใจมากนะคะ นี่คือเจ้าแพ็ค เปิดฟืดออกมา หนึบประมาณนี้เลย นี่นะคะ คือหน้าตาของเขานะคะ เช่นกันไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นของน้ำหอมนะคะ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ย ถ้าใครที่เคยใช้พวก sleeping pack อะไรของยี่ห้อทั้งหลายที่มีในตลาดเนี่ยนะคะ ของเกาหลีของอะไรเงี้ย คุณจะพอจะรู้ว่า sleeping pack แพ็คทั้งหลายเนี่ย มันจะมีเนื้อที่หนึบนะคะ ไอ้เจ้าอันนี้เนี่ยก็ไม่แพ้ใครนะคะ ขอโทษเถอะ ดิฉันก็หนึบเหมือนกันนะคะ แปะโพะขึ้นมา ดูอย่างเงี้ยจะดูไม่ออก แต่บอกเลยว่าพอลงไปที่บนพื้นผิวหนังแล้วเนี่ยนะคะ มันรู้สึกได้ถึง เนี่ย เดี๋ยวให้ตบให้คุณดู ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย แบบว่ามันหนึบใช้ได้นะ มันหนึบใช้ได้ไม่งั้นปกติครีมทั่วไปคุณตบแล้วมันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็หลังจากที่ทาเนี่ยพิมลองมาแล้วทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ พิมคิดว่ามันใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็น แต่โดยส่วนตัวเนี่ยพิมจะชอบใช้กลางคืนมากกว่าชอบใช้ตอนเย็นมากกว่า แล้วก็แบบอัดเต็มที่พิมจะใช้ปริมาณประมาณแบบ1ถั่วแดงต้มแล้วอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับตอนเช้าพิมจะใช้แค่ครึ่งเดียวของที่พิมใช้ตอนกลางคืน เพราะว่าตอนถ้าใช้ตอนเช้าเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยบางทีมันออกแนวจะหนึบอ่ะคิดดูสิว่านี่ตบไปตั้งสักพักแล้วยังมีเป็นน้ำหนึบๆขึ้นมาให้เห็นอยู่เลยนะคะ ก็คือเรียกว่าเนื้อเขาเจ้มจ้นมากเลยอะพิมแนะนำว่าหลังจากที่พอคุณลงตัวนี้ปุ๊บอะให้รีบเอาไอ้เจ้านี่โพะทับลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่พอหน้าคุณเริ่มแห้งแล้วแล้วเอานี้ลงตามเนี่ย มันจะเกลี่ยยากนิดนึงนะคะ เพราะนั้นก็ต้องมีเทคนิคกันบ้างเลยเพราะวันนี้มันก็มาด้วยกัน หรือว่าถ้าเกิดว่าวันไหนจะ skip ไอ้เจ้า essence นี่ก็พอตบไอ้นี่ปุ๊บรีบประกบติดไอ้เจ้านี่ตามไปด้วยเลยนะคะ บอกว่า มันมีเนื้อที่ ได้ยินเสียงไหม นะคะมันก็จะมีเนื้อที่หนึบพอสมควรค่ะเพราะนั้นหลังจากที่คุณใช้แล้วเนี่ยหรือว่าปกติที่พิมใช้แล้วเนี่ยพิมก็จะใช้แป้งฝุ่นนะคะลงอัดเต็มที่เลยค่ะเพื่อให้ผิวหน้ารู้สึกสบายตัวมากขึ้นค่ะ
โดยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วนะคะพิมคิดว่าเซตนี้เนี่ย
เหมาะกับคนที่น่าจะอายุ มากกว่า 20 ต้นๆ <laughs> ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะดีแล้วก็โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนผิวแห้งจะดีมากเลย พิมคิดว่าไอ้เจ้านี่กับเจ้าเนี่ย ผิวมันก็ยังโอเคนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เนี่ยถ้าผิวมันจะใช้เนี่ยพิมแนะนำว่ากลางคืนอย่างเดียวเพราะกลางวันอาจจะทำให้คุณมันผลักดันกลับออกมานะคะ ไม่เหมาะสำหรับกลางวันถ้าเป็นคนผิวมันนะคะ ก็ถ้าเป็นคนผิวแห้งอย่างพิมแล้วก็จัดอัดเต็มที่ได้เลย เพราะว่า ในฐานะที่เป็นผู้หญิงผิวแห้ง พออายุเริ่มมากผิวมันเริ่มแห้งมันเป็นไปตามกลไกธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะ ไอ้เจ้านี่เนี่ยตอนกลางคืนมันช่วยให้แบบ ฉ่ำโบ๊ะมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าหน้าเนียนมากขึ้นหลังจากที่เริ่มใช้ไปค่ะ สำหรับราคาแล้วก็อะไรพวกนี้นะ พิมแนะนำว่าคุณลองเช็คตามร้านค้าใกล้บ้านบูธบริษัทอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะมีขายค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าโปรโมชั่นช่วงนั้นมีอะไรบางทีเราก็ต้องติดตามโปรโมชั่นกันเหมือนกันนะคะเมื่อกี้แค่ตอนที่เราคุยกันตอนนี้ข้างนี้ก็
เอาละค่ะผ่านไป
ซึมหมดไปแล้วนะคะ หลังจากที่ทาทั้ง 3 อันลงไปนะคะ ก็เรียกว่าใช้ได้ทีเดียวละคือหลังจากที่คุณลงนี้ถ้าเกิดเป็นช่วงกลางวันก็อย่าลืมที่จะพอก ครีมกันแดดทับลงไปอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถัดจากตรงนี้ไปเราไปทดลองใช้กันเลยค่ะ โอ้มาถึงช่วงสาธิตกันแล้วนะคะ <laughs> ออกแนวนินจาเล็กน้อย ก็สำหรับขั้นตอนแรกนี่คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จ แล้วก็ซับหน้าด้วยผ้าขนหนูเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกของพิมแต่ปกติพิมจะต้องดูแลริมฝีปากก่อนเสมอนะคะ เพราะพิมเป็นคนที่ปากแห้งมาก ตอนนี้ข้างนี้เริ่มจะทำท่าเหมือนจะแตกแล้วนะคะ เพราะอากาศเริ่มเข้าใกล้หน้าหนาวเข้ามา เป็นความทรมานอย่างมากนะคะ ของคน ผิวแห้งตรงช่วงริมฝีปาก ก็ดูแลนะคะ ดูแลกันไปค่อยๆ หลังจากนั้นปุ๊บขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเขาจะมี 3 ตัวอย่างที่เห็นแล้วก็คือจะมีโลชั่นนะคะ มี essence แล้วก็มีครีมนะคะ มาดูเนื้อกันเลยดีกว่าบางทีแบบโหเห็นตอนที่แบบว่าแกะกล่องอะไรมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ เขาก็จะคล้ายๆอู้เนี่ยนะคะ เป็นน้ำเกือบจะใสๆขุ่นๆ แล้วก็มีความหนึบในตัวบ้างเล็กน้อยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้ประมาณ 4-5 หยดนะคะ ก็จะได้ปริมาณประมาณเท่านี้ เสร็จแล้วเนี่ยพิมจะ warm เล็กน้อยในมือที่มือแล้วก็แปะลงไปเลยค่ะ ทั่วใบหน้าและลำคอปกติพิมจะใช้เยอะนิดหนึ่งเพราะพิมจะทาลงมาตรงถึงช่วงนี้นะคะ เพราะถือว่าไหนๆก็จะใช้แล้วเนาะและอีกอย่างคือพอร้านที่ซื้อมาเป็นชุดเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันจะขวดใหญ่กว่าชาวบ้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขวดใหญ่กว่าชาวบ้าน ก็ใช้มันครอบคลุมพื้นที่ไปเลยนะคะ เราจะแบบว่าเนี่ย เอาผลิตภัณฑ์ที่เขาทำมาเพื่อ lifting and firming อยู่แล้วมีเรตินอลมีวิตามิน A มีคอลลาเจนเราจะไปห่วงเอาไว้เฉพาะบนใบหน้าทำไมนะคะ เพราะถ้าเกิดหน้าตึงคอเหี่ยวก็จบเห่กันได้เช่นกันนะคะ ถ้าเกิดใครที่บางทีเราไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ตลอดนะคะ เปิดพัดลมบ้างอะไรบ้างพิมแนะนำว่าก็มีพัดเป็นส่วนตัวนะคะ พัดบ้างเล็กน้อยเพราะว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันให้ความชุ่มชื่นสูงมากนะคะ คือพิมเป็นคนที่ผิวแห้ง ขาดน้ำแต่ว่ามีความมันออกมาบ้างช่วงระหว่างวันนะคะ แต่แม้กระทั่งอย่างนั้นแล้วก็เถอะไอ้เจ้าเซตนี้เนี่ยทำให้ผิวพิมฉ่ำมากฉ่ำมากฉ่ำมากนะคะ จากนั้นนะคะพิมก็จะกระเถิบมาใช้ essence หลังจากที่เจ้านี่มันเริ่มซึมไปแล้วนะคะ essence เนี่ยพิมใช้ประมาณแค่1ปั๊มครึ่ง นะคะ เนื้อเขาก็จะเข้มข้นกว่าเจ้าโลชั่น แต่ว่ามันจะเป็นแบบก็ยังไหลเห็นไหมเริ่มจะไหลแล้วนะคะ เป็นเนื้อสีออกเหลืองๆนิดนึง เซตเนี้ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้ผสมน้ำหอมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่คาดหวังว่าซื้อไปแล้วจะ มีกลิ่นหอมหวน น้ำหอมแรงๆ หรือว่าใครที่แพ้น้ำหอมก็ดีใจด้วยค่ะว่าชุดนี้เขาไม่ใส่น้ำหอมนะคะ พิมสามารถที่จะแบบว่าใช้วิธีนี้ค่ะ คือมีครีมมีโลชั่นมีอะไรหรือมีอะไรนะคะ ให้มันติดอยู่บนนิ้วนะคะ แล้วก็ใช้ แปะลงไปบนเปลือกตาได้เลยเช่นกัน บางคนบอกเอ๊ะ อันนี้ทาตาได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วถ้าเกิดบนผลิตภัณฑ์เขาไม่ได้ระบุว่าไม่ให้เข้าใกล้ช่วงดวงตาหรือเรื่องนี้ค่ะ พิมก็จะสามารถทาไปทางหน้าได้เลยนะคะ เอาให้เต็มไปเลย แค่ลงเจ้าเซรั่มเป็นชั้นที่2นี่ก็เรียกว่าฉ่ำมากนะคะ ลองดูเนี่ย ดึง คือเรียกว่าเป็นความรู้สึกว่าเหมือนผิวกำลังถูกออกกำลังกายเพราะว่าได้ถูกตบแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตบแรงมากแล้วไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วยตบนะคะคือตบของตัวเองไปเบาๆค่อยๆแล้วก็อย่าลืมค่ะใช้พัดไปด้วยสำหรับขั้นตอนตรงนี้นะคะถ้าเป็นของพิมเนี่ยพิมก็จะใช้พวก eye cream หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาลองเพราะถือว่าเราลงเซรั่มไปแล้วเนอะพิมก็แบบอยากจะให้มันครบขั้นตอนนิดนึงเพราะอันนี้ก็เป็นวันธรรมดาวันธรรมดาของพิมวันหนึ่งนะคะเพราะนั้นพิมก็ใช้ที่เป็น eye serum อะไรพวกนี้มาลงที่ใต้ดวงตา อันนี้ก็เป็นของที่แบบได้มานี่นะคะเป็นซองๆนะคะยังใช้กันอยู่ไม่ใช่ว่ามีแต่หลอดๆจริงๆแล้วแบบหลอดๆให้ด้วยมีด้วยซ้ำมีแต่ซองๆนะคะให้มาแถมมาไล่แจกมาอะไรก็เอาทั้งนั้นนะคะใช้ได้ไม่คิดมาก พิมก็จะทารอบดวงตา บางทีนะพิมไม่ได้แบบว่ายืน นวดหรือกดเขาลงไปด้วยซ้ำนะคะพอแปะไว้ประมาณนี้เสร็จก็เดินไปทำนู่นทำนี่เดินไปพับผ้าไปอะไรบ้างนะคะเพราะนั้นมันก็ เราสามารถปล่อยเขาซึมเองได้นะคะครีมพวกเนี้ยเขา ดูแลตัวเองก็คือผิวเรามันจะค่อยซึมซับลงไปและจริงๆแล้วมันก็เป็นการดีนะเพราะบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าเราซื้ออะไรมาอย่างเงี้ยพอเราเริ่มใช้ปุ๊บแทนที่แบบเราจะการที่เรานวดมันเหมือนกันเป็นการแบบช่วยให้แบบว่ามันซึมเร็วขึ้นแต่ว่าการที่เราปล่อยทิ้งเขาไว้บนผิวเฉยๆเนี่ยค่ะ มันเป็นการทดสอบประสิทธิภาพอย่างหนึ่งกันนะคะว่าเขาสามารถที่จะซึมลงไปได้เองไหมแล้วก็ผิวเรามีความสามารถที่จะรับเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เอาล่ะ ตรงนี้ก็ปล่อยเขาซึมเองไปก่อนนะคะอาจจะใช้พัดในการช่วยหรือมีอะไรมาดูตัวนี้กันบ้างตัวนี้เนี่ยเวลาที่อยู่ที่กล่องเนี่ยนะคะที่กล่องเขาจะเขียนแค่ว่าเขาเป็นครีมอย่างเดียวแต่ว่า นี่เขาเป็นแพ็คครีมนะคะ ใครที่มีความคุ้นเคยกับ sleeping pack แพ็คนู่นนี่นั่นนะคะของญี่ปุ่นของเกาหลีทั้งหลายจะรู้ว่าพวกแพ็คครีมเนี่ยมันหนา กว่าครีมทั่วไปธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอันนี้ก็ไม่ใช่ ข้อยกเว้นนะคะคือเขาเป็นแพ็คครีมค่ะเขาจะประมาณว่าบริษัท ประมาณนั้นเลยคว่ำยังไงก็ไม่หลุดออกมานะคะก็เนื้อครีมจะมีความเจ้มจนมากแล้วก็ออกเป็นสีขาวครีมนิดๆเลยแบบเนี้ยถ้าเป็นตอนกลางวันนะพิมแนะนำว่าใช้น้อยหน่อยอย่างขณะนี้เนี่ยคือกลางวัน นะคะ อย่าเยอะมาก เพราะอย่าลืมว่าคุณได้ลงโลชั่นและ essence ไปแล้วด้วยนะคะ2ชั้น ถ้าเกิดว่าลงแล้วรู้สึกน้อยไปคุณค่อยมาเติมยังไม่สายแล้วถ้าเกิดคุณลงเยอะไปเนี่ยมันจะ ให้ความชุ่มชื่นที่เยอะมากแล้วมันจะค้างอยู่บนผิวเยอะเกินไปนะคะ พิมแนะนำว่าให้ใช้นิ้วนะคะค่อยๆเกลี่ย warm ทีละจุดไปนะคะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยลงไปกับผิว แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยคุณสามารถที่จะเบิ้ลลงไปเยอะ กว่านี้นะคะถ้าเป็นอย่างเป็นพิมเนี่ยพิมใช้กลางคืนพิมจะใช้2เท่าของที่ใช้เมื่อสักครู่ที่แตะให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าพอลง2เท่าแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไปได้อีกนะคะพิมก็จะแตะเพิ่มลงอีกเพราะมันเสมือนเป็นการแบบว่าพอกหน้าค่ะแล้วแทนที่จะแบบว่าต้องมา ใช้อะไรแยกไปใช่ไหมก็คือว่าจะบำรุงธรรมดาหรือจะพอกก็ใช้อันเดียวนี้แหละค่ะคือเบิ้ลไปได้เลยค่ะทั้งทากลางวันทากลางคืนแล้วยังพอกได้อีกนะคะ ค่อยๆนวดไปเพราะว่าเจ้าครีมอันนี้เนี่ยค่ะเขาจะมีความ ชุ่มชื่นเยอะสุดๆนะอย่างที่บอกเพราะมันเป็นแพ็คครีมด้วยค่ะเพราะนั้นจะทำให้ดูว่ามันมีความหนึบ พอสมควร เหมือนกับตอนที่เราใช้ essence นะคะ เห็นไหมคะคุณก็เลยใช้สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ค่ะเป็นการช่วยบริหารใบหน้าไปอีกหนึ่งทางดึงขึ้นนะปึ๊กปึ๊กแล้วก็มือแนวขึ้นขยับไปปึ๊กปึ๊กแล้วดึงลงเนาะ ถือว่าก็ช่วยเด็กทันโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงเนี้ยค่ะพิมชอบที่จะทำท่าอย่างเงี้ย ดึงออก ให้ฟลัดเวย์ตรงนี้มันจางลงนะคะ แต่ไม่ต้องดึงแรงมากดึงแรงมากตรงนี้ก็มาเหี่ยวอีกนะคะก็คือเรียกว่าเบาๆอ่ะทำไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะทำเรื่อยๆทำทุกวัน ความสำคัญของการดูแลผิวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าโอ้โหวันนี้วันเดียวดูแลซะอย่างระเบิดระเบ้อ200ขั้นตอนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ทำอีกแล้วเลยก็ไม่ได้ผลอะไรนะคะการดูแลผิวเป็นอะไรที่แบบว่าต้องทำต่อเนื่องเป็นประจำ และเนื่องจากว่าความที่เขาเป็นแพ็คครีมเนี่ยค่ะเขาจะมีความหนึบอย่างที่บอกนะพิมจะล้างมือ นะคะล้างมือก่อนเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยครีมมันจะยังคงติดอยู่ที่นิ้วมือมากเกินไปอย่าลืมว่านิ้วมือเราเนี่ยไม่ได้มี เนี่ยค่ะตรงผิวตรงนี้มันไม่ได้สามารถจะซึมครีมลงไปได้เหมือนใบหน้าเพราะฉะนั้นมันจะติดคาอยู่บนนี้ค่ะก็เลยต้องล้างนิดนึงก่อนที่จะลงอะไรอย่างอื่นต่อไปนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามัน เจ้มจนไปนิดนะคะคือพอลงเสร็จแล้วมันหนึบไปหรือเปล่าวันนี้บังเอิญว่ามือหนักจิ้มแล้วก็ใส่เยอะไปนะคะพิมแนะนำว่ารอแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เอาพวกสเปรย์น้ำแร่สเปรย์นะคะแล้วเอาทิชชู่ซับออกบ้างนะคะมันก็จะช่วยได้นะคะถ้าเกิดรู้สึกว่าหนึบเกินไปจากนั้นก็ใช้เป็นหลอดกันแดดธรรมดาทั่วไปนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบใช้อะไรยังไงนะคะนี่สำหรับกลางวันถ้าเป็นสำหรับกลางคืนคุณก็สามารถที่จะ ปะแป้งนอนได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละค่ะขั้นตอนการดูแลผิวของพิมนะคะโดยการใช้ Hada Labo พิมใช้เจ้าเซตนี้เนี่ยมา ประมาณ2สัปดาห์ได้แล้วนะคะแล้วก็ตอนที่ไปที่เวิร์กช็อปเนี่ยไปตอนที่เขาเปิดตัวสินค้าเนี่ยนะคะก็ได้มีโอกาสขึ้นไปตรวจสภาพผิวนะปรากฏว่า สภาพผิวของพิม เรียบเนียนอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ สุดยอดจริงๆเอาละค่ะนี่พิมก็ใช้เวลาในการเกลี่ยเจ้ากันแดดนะคะซึมลงผิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะหลังที่ทากันแดดก็คือเท่ากับว่าพิมได้ลง เจ้าตัวโลชั่น essence นะคะ eye cream แล้วก็เจ้าแพ็คครีมแล้วก็รวมไปถึงกันแดดด้วยนะคะพิมจะเอาหลังมือนะคะแปะให้ดูอีกครั้งว่ามันหนึบหรือมันไม่หนึบอย่างไรนะคะเพราะว่าตอนที่ลงแพ็คครีมกับเจ้า essence เนี่ยมันจะมีความหนึบใช่ไหม นะคะพอหลังจากที่ลงกันแดดเสร็จเนี่ยมันก็จะแบบว่าเหมือนกับเคลือบไปเรียบร้อยแล้วเลยนะคะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าความชุ่มชื่นเยอะๆของเจ้าแพ็คครีมเนี่ยมันก็จะถูกเก็บกักไว้ข้างในนะคะเพราะฉะนั้น ทากลางวันได้ทากลางคืนโปะแป้งแคสเปอร์ทำหน้าขาวไปนะคะเอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะกับการทดลองใช้ในวันนี้ค่ะ